เอาให้เป็นในขวดหรือเป็นในแก้ว
ก็ได้นะ
เราเป็นที่ขวดหรือเป็นในแก้ว
ไม่ใช่ขวดแก้วยังได้เนาะ
อ๋อเป็นในแก้วก็ได้ด้วย
มีแก้วเปล่าไหมมีแก้วเปล่าให้พี่จ๊อด นั่นแหละเอาแบบนี้เลย
ดูนะ
ดูนะครับดูนะครับพี่น้องครับ วันนี้พี่จ๊อดเขามารินเป๊ปซี่ให้เป็นวุ้นนะครับ
ไม่ขวดแก้วเลยนะ
แบบนี้เขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัวหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ แต่ปั้นให้เป็นวุ้นแน่ๆแล้วนะครับ ดูนะครับดูนะครับ
แล้วเปิดไฟ
ของจริงผ่านจอแล้วครับ
เรื่องจริงผ่านจอจอจริงเรียบ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ครับ
ดูครับดูครับดูครับ โอ้โห เป็นจริงๆด้วยครับ ไม่น่าเชื่อครับ
Slurpee เลยเนาะ Slurpee
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเอาเกลือป่นมาหน่อยหนึ่ง จักรจันทร์ขอเกลือป่นมาหน่อยหนึ่งน้องสาวเอาเกลือป่นมานิดนึง
เดี๋ยวไม่ต้องฮะอย่าเพิ่งเอาไปนะ
อย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลิ้นไม่เป็น
ไม่อันนี้ไม่เป็น
ลิ้นไม่เป็นก็ได้ครับ ไม่ได้เล่นกล
เดี๋ยวบังคับให้เป็นด้วย
สุดยอดครับนี่ไงครับ เห็นกับตาเลยครับ บางแก้วก็เป็นบางแก้วไม่เป็นนี่บังคับได้นะครับ ไม่ใช่การเล่นกลแต่เป็นเรื่องจริงครับ โอ้โหนี่ครับฝีมือจริงๆอันน่าโอ้โห วันนี้สุดยอดครับ อาหารมื้อนี้ โอ้โหพวกเราได้เห็นเป็นบุญตากันจริงๆครับ
บังคับไม่เป็นอีก
บังคับได้ครับ
ในขวดเหรอ
วังบังคับน้ำให้เป็นวุ้นได้ครับ พี่น้อง นี่ครับโอ้โหตบมือตบมือแล้ว สุดยอดจริงๆครับพี่จอนเราครับ
นี่เอาดี